ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับของผมทั้ง 24,000 กว่าท่านแล้วในไลน์นี้นะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับและเชื่อมั่นว่า FC จะรู้จักเหรียญนี้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือเหรียญ 5 บาทครุฑตรงนะครับ ในหลวงร9ปี 2525 นะครับเหรียญ 5 บาทครุฑตรงในเหรียญร9ในหลวงร9 2525 ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ด้านในเป็นขลุ่ยมหาจักร ด้านในเป็นเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทยนะครับด้านนอกเป็นขลุ่ยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ และก็จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดช นะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขวาและด้านซ้ายเหรียญนี้มีรอยเปื้อนของคราบสีขาวเป็นคราบน้ำยาบางชนิดนะครับ ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างแต่อย่างใด ซึ่งเหรียญสภาพเดิมๆที่ผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างของช่องเราและเป็นหนึ่งในหนึ่งเหรียญที่ผมไม่เปิดให้เช่า นะครับ แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำเช็ครีวิวทุกครั้ง แล้วขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ และผมฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อนะท่านใดไม่ Subscribe ผมฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เพราะเป็นเหรียญสำคัญและสุดยอดของในหลวงและเป็นเหรียญนิยมนะครับหนึ่งในเหรียญกลุ่มครุฑเก่านะครับครุฑปี 17 แต่เหรียญนี้เป็นครุฑตรง ซึ่งครุฑตรงนั้นก็อยู่ในกลุ่มเหรียญ100 ปีธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้รับความนิยม และเหรียญในหลวงร9หลังครุฑนะครับ ถือว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชม มากๆและขอให้ FC ทุกท่าน นะครับขอให้ FC ทุกท่านมี ความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ ด้วยบารมีและด้วย พระบารมีปกเกล้าของรัชกาลที่ 9 ขอให้ทุกท่านได้รับพลังงานดีๆนะครับ จากการเข้ามาชมเหรียญสำคัญของพระองค์ท่านนะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะได้พลิกให้ชมด้านหลังพร้อมกันนะครับ ขอบคุณมาก เอาละครับขออนุญาตพลิกให้ชมด้านหลังนะครับ FC เห็น ด้านหลังนะครับเห็นด้านหลังชัดเจนเลยเพราะประทับองค์พญาครุฑอยู่ตรงกลางนะครับ องค์พญาครุฑกลางปีกตรงกลางองค์พญาครุฑนั้นเป็นตราแผ่นดินของไทยเป็นครุฑพ่านะครับ และจารึกข้อความเป็นตัวเลขไทยที่อยู่ซ้ายสุดว่า5นะครับแล้วก็เลขอาราบิกอยู่ ขวาสุด5นะครับหมายเลข5 5บาทประเทศไทยนะครับ ด้วยพระบารมีปกเกล้าพศด้านบนนะครับ2525นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญ5บาทครุฑตรงปี25เป็นหนึ่งในเหรียญนิยมมากๆและเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างของช่องเรานะครับขอบคุณในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และฝากช่วยแชร์ต่อนะครับเหรียญนิยมนี้ด้วยไปยัง FC ท่านอื่นนะครับ ให้ได้รับชมร่วมกันนะครับเราจะไม่ชมคนเดียวนะครับขอบคุณ FC มากๆในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ผม ใช้เวลารีวิวตรงนี้นะครับให้เกิดประโยชน์และจะเพิ่มมากขึ้นการทำเช็ครีวิวซึ่งตอนนี้เรามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นและมีผู้สนใจช่องของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสำเร็จและสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดนะครับปิด stream ในไลฟ์นี้แล้วก็ถ้ามีเหรียญดีๆนะครับ วัตถุมงคลและก็ พระเครื่องสำคัญรวมถึง นะครับโลหะต่างๆที่เป็นมงคลของช่องเราผมจะนำมารีวิวเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ เหรียญของ องค์เกจิต่างๆครับก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับ